ดูตัวนี้เป็น H บวก แสดงว่าอยู่ในภาวะกรด อยู่ในกรดนะคะ เพราะงั้นเวลาเราเติมเราจะเติม H บวก อีกฝั่งนึงจะเติม H2O ฝั่งขวาเป็น reduction ฝั่งซ้ายเป็น oxidation โอเคนะ หาเลข oxidation ก่อน สงสัย Cl กับ Cl แล้วก็ I กับ I เนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็น 0 I 0 I ฝั่งนี้เป็นถ้า O -2 เป็น -6 เพราะงั้น I ตรงนี้ห้อย 2 คูณ 2 ข้างหน้านะคะ ถ้า O ตรงนี้เป็น -6 I ก็ต้องเป็นบวก 6 โอเคเนาะ เอาไม่ใช่ ต้องเป็นบวก 5 บวก 5 บวก 5 เพราะว่าประจุมันเหลือ -1 นะคะ เท่ากับ -1 นั่นเอง เพราะงั้นก็เป็นบวก 5 Cl ฝั่งนี้ -1 O I สูงเป็น 0 Cl O เนี่ยเป็น -6 จะต้องเท่ากับ -1 เพราะงั้น Cl เท่ากับ -5 บวก 5 โอเค Cl มีอะตอมเดียวทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวไหนลดรีรับลดก็คือ Cl Cl ลดไปจากบวก 5 ไปลด -1 เนี่ย มันลดไป 6 เลยเนาะ เป็นรีนะคะเราก็เขียน เพราะงั้นจาก ClO 3ลบ รีรับเนาะ บวกไป 6 อิเล็กตรอน กลายเป็น Cl ลบ ทีนี้ดุลประจุนะคะ ประจุฝั่งซ้ายมี 1 ลบกับ 1 ลบ แต่ว่าคูณ 6 เข้าไปเป็น -6 -6 บวก -1 เป็น -7 โอเคเนาะ ฝั่งขวาเป็น -1 เพราะงั้นเราจะเติมบวกไป เราจะเติมบวกซ้ายหรือขวา เราก็ต้องเติมฝั่งซ้ายเนาะ เป็น ClO 3ลบบวกกับ 6 อิเล็กตรอน บวก H บวก เติม H บวกไป 6H บวก ฝั่งนี้ก็จะเป็น Cl ลบบวกกับ H2O ก็มาดุลไฮโดรเจน ไฮโดรเจนฝั่งนี้เป็น 6 ก็เติม 3 O ฝั่งนี้เป็น 3 ฝั่งนี้ก็เป็น 3 โอเคเนาะ เท่ากันแล้วนะคะ ฝั่งนี้ complete มาดู oxidation ก็คือ I เนาะ I นะคะ จาก 0 ไปเป็นบวก 5 เนี่ย มันเพิ่ม เพิ่มไป 5 แต่ว่ามี 2 อะตอม เห็นไหม คูณ 2 นะคะ 2 อะตอม 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 โอเคเนาะ ก็จะเป็น I 2 ออกให้นะคะ ให้อิเล็กตรอนต้องอยู่ฝั่งขวาเนาะ ให้ไป 10 อิเล็กตรอนเลย กลายเป็น 2 I O 3 ลบ ทีนี้มาดูประจุฝั่งนี้เป็นลบ2กับบวกกับลบ10 ก็กลายเป็นเลขประจุเนี่ยต้องอยู่ข้างหลังเนาะ ลบอยู่หลัง 2 ลบ ฝั่งนี้เป็น 10 ลบ บวกกันได้ 12 ลบ เพราะงั้นต้องบวกไฮโดรเจนไป 12 ฝั่งนี้ก็จะบวกน้ำ H2O ฝั่งขวากลายเป็น 2IO 3 ลบ บวก 10 อิเล็กตรอน บวกกับ 10H บวก balance เพราะว่าฝั่งนี้เท่ากับ 0 ประจุไม่มีนั่นเองเนาะ ทีนี้ก็ดุลไฮโดรเจนฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีไฮโดรเจน 10 เพราะงั้นก็ต้องเติม ทำไมเติม 10 อ่ะ เติม 12 เติม 12 12 H บวก โอเคเนาะ นี่มันต้องหักล้างให้มันเหลือ 0 เหมือนฝั่งซ้าย โอเคนะ ทีนี้ดุลไฮโดรเจน เพราะงั้นไฮโดรเจนฝั่งนี้มี 12 ฝั่งนี้ก็ต้องเติม 6 ออกซิเจนฝั่งนี้ 3 2 6 balance แล้วนะคะ ทีนี้เราจะรวม oxidation กับ reduction ด้วยกันเนี่ย เราต้องมาดูอิเล็กตรอนว่ามันเท่ากันหรือยัง 10 อิเล็กตรอน ฝั่งนี้ 6 ก็ต้องหาคอรนอ 10 กับ 6 ก็คือน้อยที่สุดเนาะ ก็คือเท่าไหร่อะ 6 2 2 3 18 30 นะคะ อันนี้คูณ 5 ฝั่งนี้คูณ 3 นั่นเอง คูณเข้าไปเป็น 3i 2 ต้องคูณทุกตัว 3 6 เป็น 3 6 เป็น 18 กลายเป็น 3 2 6 3 ลบ บวกกับ 30 อิเล็กตรอน บวกกับ 12 3 เป็น 36 36 H บวก คูณ 5 เข้าไป 5 ClO 3 ลบ บวกกับ 5 6 30 บวกกับ 5 6 30 5 Cl ลบ บวกกับ 15 H2O โอเคนะ ทีนี้ก็มารวมกัน รวมก็จะกลายเป็น 3I 2 บวกกับ 18 H2O นะ เดี๋ยวล้างให้ดู ฝั่งสีฟ้านะคะ ก็คือฝั่งสารตั้งต้น บวกกับ 5 ClO 3 ลบ บวกกับ 30 อิเล็กตรอน บวกกับ 30 H บวก รู้สึกว่าจะล้น ทีนี้ฝั่งขวาเป็นสีเขียวนะ ก็คือฝั่งผลิตภัณฑ์ก็จะได้ 6IO 3 ลบ บวกกับ 30 อิเล็กตรอน บวกกับ 36 H บวก บวกกับ 5 Cl ลบ บวกกับ 15 H2O มาตัด ตัวที่เหมือนกันเราก็จะตัดออก อิเล็กตรอนนี้เหมือนกันแน่นอน ตัดออก ฝั่งนี้มี 18 H2O ฝั่งนี้มี 15 15 จะหายไป 18 จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ 3 เนาะ แล้วก็มี 30 H บวก ฝั่งนี้มี 36 ฝั่งนี้น้อยกว่าหายไป ฝั่งนี้จะเหลือ 6 H บวก โอเค เพราะงั้นสมการรวมก็จะเป็น 3I 2 บวก 3H2O บวกกับ 5ClO 3 ลบ บวก หมดแล้วนะคะ ก็จะไปเป็นฝั่งขวาเลยเป็น 6IO 3 ลบ บวกกับ 6H บวก บวกกับ 5Cl ลบ หมดแล้วเนาะนะคะ ทีนี้ข้อต่อไป ก็สภาวะกรด เพราะฉะนั้นเราจะเติม H บวก ฝั่งหนึ่งดุลด้วย H2O ตัวนี้เป็น reduction oxidation โอเคเนาะ -1 นะคะ 0 บวก 3 ฝั่งนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ต้องเติม 2 นะคะ ต้องเติม 2 ดุลให้เท่ากัน ฝั่งนี้เป็น -2 เป็น -14 เท่ากับ -2 เพราะงั้น Cr จะต้องเป็น Cr จะต้องเป็นบวก 12 บวก 12 <laughs> บวก 12 แต่ว่ามี 2 อะตอม อะตอมเดียวจะเป็นบวก 6 โอเคเนาะ ถ้าเป็นเลขห้อยเนี่ยเราต้องคิดหาร 2 นะคะ ถ้าเลขข้างหน้าก็ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าเราคิดข้างในแค่อะตอมเดียว รีรับลด ตัวไหนลด ตัวไหนลด Cr Cr เนี่ยลดเป็นรี ลดไปเท่าไหร่ จากบวก 6 ไปบวก 3 ลดไป 3 แสดงว่าบวก 3 อิเล็กตรอนเนาะ Cr 2 O 7 2 ลบ รับไป 3 แต่ว่ามี 2 3 คูณ 2 นะคะ เท่ากับ 6 มี 2 อะตอม เพราะงั้นรับไป 6 อิเล็กตรอน กลายเป็น 2 Cr 3 บวก โอเคเนาะ เดี๋ยวมาเขียนออกก่อนก็ได้นะ ออกให้นะคะ ก็คือ 2I 2I ลบเนาะ เขียนทับไปแล้วนะเนี่ย 2I ลบ ให้นะคะ ให้อิเล็กตรอนจะอยู่ฝั่งขวา ให้ไปเท่าไหร่เนี่ย จากลบ 1 เหลือ 0 ก็คือให้ไป 1 อิเล็กตรอน เพิ่ม 1 แต่ว่ามี 2 อะตอม เท่ากับ 2 แสดงว่ารับไป เอ้ย ให้ไป 2 อิเล็กตรอน ก็จะกลายเป็น I 2 โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดุลรีก่อน ฝั่งซ้ายก็คือ 2 ลบ ดุลประจุนะคะ ก็คือ 6 ลบ กลายเป็น 8 ลบ ฝั่งขวาเป็น 3 2 6 6 บวก เพราะงั้นต้องเติม H บวกไปเท่าไหร่ เติมฝั่งไหนนะคะ ก็จะเป็น Cr 2 O 7 2 ลบ บวกกับ 6 อิเล็กตรอน จะเติม H บวกฝั่งนี้เนาะ ต้องบวกไปเท่าไหร่ H บวกนี้ประจุบวก ต้องบวกไปจาก 8 จากลบ 8 เนี่ยไป 0 ก็คือ 8 ไปถึง 6 อีก ก็เป็นเท่าไหร่อะ ทำยังไงถึงจะเท่ากัน ต้องบวกเข้าไปถึง 14 เลยนะ ถูกไหม 14 จากลบ 8 ลบ 8 ก็คือเอา 8 บวก 6 เป็น 14 อีกฝั่งหนึ่งก็จะดุลด้วยอะไรคะ ดุลด้วยอะไร มันไม่มีไฮโดรเจนออกซิเจนเลยต้องดุลด้วยน้ำเข้ามาชดเชย ทีนี้ก็เช็คไฮโดรเจน 14 แล้วก็เติม 7 ออกซิเจน 7 ฝั่งนี้ก็ 7 complete แล้ว อิเล็กตรอนฝั่งนี้ได้ 6 มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ 2 ลบ ฝั่งนี้ก็ 2 ลบ ดุลแล้วนะคะ ดุลแล้วง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ เพราะงั้นอิเล็กตรอนมี 2 อิเล็กตรอน เพราะงั้นทำไงให้เท่ากันระหว่าง 2 กับ 6 อิเล็กตรอนถึงจะลบหักล้างกันได้ ก็คือต้องคูณเท่าไหร่คะ คูณทั้งหมดเนี่ยคูณ 3 เป็น 6i ลบ โอเคเนาะ 6i ลบ เป็น I ห้อย 2 กด 3 เข้าไป บวกกับ 6 อิเล็กตรอน ทีนี้ก็เอามารวมกันซ้ายขวา ซ้ายกับซ้าย ขวากับขวา โอเคเนาะ เริ่มที่ซ้ายสีเขียว ซ้ายเป็น 6i ลบ บวกกับ มานี่ Cr 2O 7 2 ลบ บวกกับ 6 อิเล็กตรอน บวกกับ 14H บวก ฝั่งขวาจะกลายเป็น 3i 2 บวก 6 อิเล็กตรอน บวก 2 Cr 3บวก 7 H2O นี่ก็ตัดตัวที่เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันก็คืออิเล็กตรอนหายไปแน่นอน แล้วก็มี 14H บวก ไม่มี ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น 6i ลบ บวกกับ Cr 2O 7 2 ลบ บวกกับ 14H บวก 3i 2 บวกกับ 2 Cr 3บวก บวกกับ 7 H2O ข้อนี้เร็วมากๆเลยนะคะ